สวัสดีครับ พวกเรา BOOST UP ผลิตภัณฑ์เกลือแร่ชนิดเม็ดสำหรับนักกีฬาที่ต้องการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตขอนแก่นครับ BOOST UP ของเรานะครับนั่นก็คือ เกลือแร่ในรูปแบบเม็ดครับ โดยไม่มีน้ำตาลในส่วนผสมเลยนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำตาลลดน้ำหนักมากๆเลย นอกจากนั้นนะครับ อีกหนึ่งเรื่องคือ BOOST UP ของเรานะครับหนึ่งเม็ดเทียบเท่ากับเกลือแร่แบบขวดนะครับหนึ่งขวด ไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องกินน้ำจำนวนมากที่เป็นน้ำเกลือแร่ครับให้จุเวลาหลังจากการออกกำลังกาย นอกจากนั้นนะครับยังพกพาสะดวกนะครับ เหมาะกับทุกกิจกรรมที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ประโยชน์มากมายที่ได้รับจากเกลือแร่เช่นเดียวกันครับ โดย BOOST UP ของเรานะครับจะถูกวางขายในรูปแบบออนไลน์ครับ ในรูปแบบ e-marketplace ครับ ใน Lazada Shopee หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ รวมไปถึงเพจ Facebook BOOST UP ของเราอีกด้วยครับ โดยลูกค้าทุกคนนะครับสามารถเข้าไปซื้อสินค้าได้ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ โดยพิเศษกว่านั้น ถ้าหากลูกค้านะครับเข้ามาซื้อสินค้าของพวกเราในเว็บไซต์ boost up thailand dot com ลูกค้านะครับจะสามารถนำโค้ดส่วนลดพิเศษนะครับมาลดสินค้าของพวกเรา โดยโค้ดเหล่านี้นะครับจะได้จากการที่อินฟลูเอนเซอร์ของพวกเรานะครับโพสต์แล้วก็แชร์โค้ดของตัวเองเนี่ยเข้ามานั่นเอง โดยได้สองตอนเลยคือลูกค้าได้โค้ดส่วนลด ส่วนอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นนะครับก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่พวกเขานะครับช่วยขายสินค้าให้กับพวกเรานั่นเองครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ BOOST UP นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ boost up thailand dot com ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ